สอบนักวิชาการสาธารณสุขวันละหนึ่งข้อ วันนี้โจทย์ถามว่า การแยกกักต่างจากการกักกันอย่างไร ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจเรื่องนิยามของคำว่าแยกกักกับกักกันดูก่อนเลยเนาะแบบฉบับเข้าใจง่าย ให้จำ keyword ง่ายๆแค่นี้เลยนะ ว่าการแยกกัก ก็คือใช้กับคนที่ป่วยแล้วใช้กับคนที่ป่วยแล้วนะ การแยกกัก แต่การกักกันใช้กับคนที่เสี่ยง keyword มีอยู่สองอย่างเนาะอ่ะกลับไปดู choice ของเรา ข้อแรกเขาบอกว่าการแยกกักครอบคลุมสัตว์ แต่การกักกันใช้กับคน อันนี้อ่ะกลับมาดู keyword ของเราเนาะ จะสัตว์ป่วยหรือว่าคนป่วยมันก็ต้องใช้แบบเดียวกันนะเพราะนิยามคำว่ากักกันมันก็บอกว่ามันต้องเสี่ยง หรือว่าแยกกักแต่มันต้องป่วย ไม่ได้แยกสัตว์แยกคนนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดไม่ใช่อ่ะข้อสองการแยกกักเพื่อควบคุมช่วงระยะติดต่อ เฮ้ย ระยะติดต่อแปลว่าคนนี้เขาอาจจะป่วย เอ๊มันถึงมีระยะติดต่อ ส่วนการกักกันเพื่อควบคุมช่วงระยะฟักตัวของโรค ระยะฟักตัวแปลว่ายังไม่ป่วยอ่าอธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะคะว่า การแยกกักนี่เราใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการแล้ว เช่น คนที่เป็นโควิดแล้วตรวจเจอ แล้วก็ต้องแยกตัวเขาเพื่อไม่ให้ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่น คือช่วงที่มันอยู่ในช่วงที่โรคมันติดต่อได้นะ ส่วนการกักกันเนี่ยมันคือใช้กับคนที่ยังไม่ป่วย แต่เสี่ยงที่จะได้รับเชื้อ เช่น คนที่เพิ่งเดินทางมาจากพื้นที่ระบาด หรือว่าคนที่ได้สัมผัสกับคนที่ป่วยเป็นโควิด แต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะป่วยไหม เราต้องกักกันเขาไว้ก่อน กักกันเขาไว้ให้พ้นช่วงระยะฟักตัวของตัวโรค ถ้าพ้นระยะฟักตัวของตัวโรค ถ้าเขาไม่ป่วย เขาก็ไปใช้ชีวิตได้ตามปกติอ่าแค่นี้เลยเนาะ แปลว่าข้อนี้ตอบขอไข่อ่าทีนี้ไปดูช้อยข้อถัดไปอีกนิดนึงเนาะ การแยกกักเพื่อป้องกันโรคใหม่ การกักกันเพื่อป้องกันโรคเดิมมาหลอกเหมือนข้อกอไก่เลย อันนี้ไม่ใช่โรคใหม่โรคเดิม เขาใช้นิยามเหมือนกันหมดนะคะอ่ะงองูไม่มีความแตกต่างใดๆ อันนี้ก็ไม่ใช่เอามาหลอกเผื่อเผื่อมีคนไขว้เขวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้ทันทีก็คือขอไข่ค่ะ